แซ่บขนาดน้องเติมข้าวจานนึง หนังวัวแซ่บๆ ซ้อนหมานเฮาซ้อนหมาน บางคน
บ่ บ่ บ่เอาแล้ว บ่เอา แม่บ่เอา แม่กินแค่นี้ แค่นี้นะ บ่ บ่เอา ห้วย
เอา เอาเลย เอาเลยเนาะ แบ่งกินนำกัน สู้งาน สู้การ
แกงเอาอีกบ่ ไม่มา
บ่ ตรงนี้นะ
นี่เนาะ แต่อยากจะกินสองคนผัวเมีย
ก็กินละ
แซ่บๆ ใส่ดอกหอม ใส่หอมแดง โอ้ย เสียดายบ่มีเวลาให้พี่น้องเบิ่งตอนเฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดอันนี้เบิ่งพี่น้องนะ
นัวน้ำปลาแดก
สอนวิธีแกง แกงแนวใดแนวใด พี่น้องไปเฮ็ดนำได้
ใบยะนางก็คั้นเองอยู่ มื้อนี้ตื่นมาคั้นใบยะนาง
ก็ว่าบ่ได้บอก งวดหน้าพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
โอกาสหน้าเนาะ โอกาสสิบ่ฟ้าว
มันฟ้าว
มื้อนี้บ่ฟ้าว มันฟ้าวให้ดอก เขาฟ้าวสิไปต่อ แม่สมลาพี่น้องก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ ฟ้าว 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 ไปก่อนค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ผู้ชมไปแล้ว เดี๋ยวก็ไป แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ มันอยากมันยัง เบิดละบาด ผักขี้เหล็กพี่น้อง สิได้ไปเก็บมาใหม่อยู่ แจกจ่ายญาติพี่น้อง เหลือสองป้อสุดท้าย เหลือสองถุงสุดท้าย แจกหมดละ
เอาไปแค่นั้นบ่
เราจะไปเก็บมาใหม่พี่น้อง เมื่อวานว่าสิเก็บกะเมีย มื้ออื่น มื้ออื่น คักขนาดพี่น้อง แซ่บแซ่บ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องป้องปาย เข้ามาเบิ่งมาแยงครับผม นี่ก็ถ้วยเปล่าแล้ว บ่แดดแตก <laughs> แหม เอาล่ะพี่น้อง ลำลาพาจากนะครับเด้อ คำใดบ่ม่วน วาจาใดบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์หน่อยนะพี่น้องเด้อ มาคอมเมนต์ มาติชมหน่อยว่าเป็นแนวใด ขอบคุณครับ บ๊ายบาย กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะเห็นคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเด้อ